วันนี้พ่อครับมื้อนี้มาขอความรู้เรื่องการปลูกทุเรียนเนี่ยอันนี้ทุเรียนจักปีแล้วครับพ่อนี่
นี่ครบสี่ปีพอดีนี่เดือนพฤษภานี่
ครบสี่ปี
ครบสี่ปีพอดี
อู้ออกลูกปีแรกเนาะพ่อเนาะ
ปีแรก
สี่ปีติดหมากนี่ตอนปลูกนี่เอาต้นพันธุ์ต้นใหญ่ปานใดครับพ่อมาปลูก
มีดังมี ต้นละร้อยหนึ่งร้อยก็ร้อยบาทก็มี สองร้อยก็มีร้อยห้าสิบก็มีเพราะว่าปลูกทุเรียนอยู่นี่บ่ได้ซื้อเท่าเดียว มีเงินขายกล้วยได้ก็ซื้อเท่าละห้าต้นสิบต้นสินะบ่ได้ว่าซื้อเท่าเดียวมาปลูกพืชเลย
ครับ
ปลูกกล้วยไว้นำกล้วยเราปลูกแล้วก็ทุเรียนแซมไปสินะวัดแปดเมตรทางนี้ที่แปดเมตร ตัวนั้นตัวนั้นสลับฟันปลาตัววางกลาง
ครับ
แปดเมตรแล้วก็สลับฟันปลา
แปดเมตรแล้วก็สลับฟันปลากัน
ระหว่างกลางอ่า
ครับผม
สลับฟันปลาอยู่นี่ประมาณสองแถวนี่แหละสองสามแถว
ครับ โอ้พื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆมาปลูกทุเรียนนี่ได้คุ้มแห้งเนาะพ่อเนาะ
คุ้ม <laughs> คุ้ม
สี่ปีเป็นหมากครับเอาวันนี้พ่อครับเพื่ออยากปลูกทุเรียนนี่พ่อแนะนำต้นพันธุ์ประมาณสูงจากเส้นครับมาปลูก
เออ ต้นพันธุ์บ่มันอยู่ที่ การลงทุนเฮา มันอยู่ที่ทุนเฮาสิซื้อซ้ำใดพูดถึง ต้นละร้อยก็ใหญ่ซ้ำต้นละสองร้อยสามร้อยคือกันเพราะว่ามันสีสาเนี่ยแต่ปีแรกทุเรียน ปลูกต้นละร้อยก็ให้กิ่งพันธุ์มันแข็งแรงกิ่งงามๆกิ่งมุกๆเอ่อกิ่งกระโดงก็ดีกิ่งข่างกะ กิ่งข่างก็สิถูกกว่ากิ่งกระโดงให้แนะนำให้ปลูกกิ่งกระโดงกะ ดูแลใหม่ๆมันสิง่าย
ครับ
ปลูกใหม่ๆเห็นแนะนำให้มุ่งแสลมจะดีที่สุดทุเรียนหน่อยนี่ แถวเฮามันสิบ่คือ ทางจันทร์ทางใต้ อากาศมันต่างกัน ปลูกทุเรียนเขาเจ้าก็บ่มุ่งดอกทั้งผลแต่ว่าของเฮานี่ ปลูกผู้ละไร่หนึ่งสองไร่สิแนะนำให้มุ่งแสลมสิซอยได้หลายความซุ่ม
ครับผม
มันบ่มันบ่ใหม่ใบบ่ใหม่ ปลูกซื้อมาปลูกใหม่ๆใบอ่อนถ้ามุ่งแสลมก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าซื้อใหม่ๆนี่ถ้าบ่มุ่งแสลมนี่อาทิตย์เดียว
ขอบใบสิไหม้ทันที
ใบใหม่เลยเพราะว่ามันซ้ำเล็กน้อยสู่แดดบ่ได้
ครับ
ทุเรียนนิดหน่อยมาปลูกปลูกใหม่ๆก็มุ่งแสลมเลยบ่เป็นหยัง
ครับ
เออถ้ามุ่งแสลมมันมุ่งไปประมาณพุ่นละถ้าแม่นปลูก เมษาก็มุ่งไปฮอดสิงหาก็ได้บ่ต้องไปซีเรียสมันกับแสลมนะ
มุ่งจักเดือนครับพ่อ
เม็ด มุ่งจนมันออกเที่ยออกยอดสองสุดสามสุดก็ได้ให้มันฝนเล็งๆ
ครับ
อากาศมันเย็นเท่าจังออก ถ้าแม่นเฮาปลูก พฤษภาแม่นบ่เฮาก็มุ่งพุ่นแล้วไปฮอดสิงหาคือปลูกอยู่นี่ตอนนี้พฤษภามุ่งไปฮอดสิงหาเลยมุ่งไปหั่นละกับโหดไปธรรมดานี่ล่ะมุ่งสูงๆมุ่งกับประมาณเมตรห้าสิบนี่ล่ะความความกว้างของแสลมเนาะ มันเนี่ยมันกว้างสองเมตรยาวเมตรห้าสิบกับตัดเมตรห้าสิบมุ่งเลยสี่เสา มุ่งช่วงเที่ยง บางคนสิมุ่งตะเวนตกตะเวนออกตัวนั้นบ่แม่นผิดมุ่งช่วงห้าโมงไปหาบ่ายโมงเฮ็ดสี่เสาเสาหยังก็ได้เสาไม้ยูคาก็ได้ไม้อัน งายางก็ได้นะเฮ็ดถึงสี่เสากับมัดมุงซอยแดดมัน
ครับผม
อยู่นี่มุงมุงมันคู่ต้นนั่นล่ะ มุงจนฮอดพุ่นละเดือนสิงหาพุ่นละถ้าเป็นปลูกพฤษภานี่บ่เห็นบ่พายุเข้าก็จริงแต่ว่า มันออกมันก็แดดเลยล่ะถ้าทุเรียนใหม่มันฮ้อน
ครับ
มุงแล้วก็หดน้ำถ้าทุเรียนใหม่ๆนี่ ถ้าปลูกใหม่ๆแถวเฮาเนาะให้หดคู่มือแห่งดี มือละสิบห้านาทีก็ได้หดทุกวัน
ช่วงปลูกใหม่ใหม่
สูบปลูกใหม่ๆถ้ามันแดดหดคู่มือแห่งดีเฮาถ้าหดคู่มือนี่มันสิบ่เปลืองน้ำแล้วก็ทุเรียนมันก็สิใหญ่เร็วมันซุ่มนะ
ครับ
ถ้าเฮาหดสองมือถึงสามมือนี่ รากฝอยมันสิใหม่
ครับ
เพราะว่าทุเรียนมันมันน้อยมันบ่ทันมีหญ้าคุ้มมันสิน่าปลูกใหม่ๆ ถ้าปลูกง่ายๆจังซี่สองมือหดก็ได้บัด
ครับผม
ปีแรกนี่ให้เน้นหด วันเว้นวันหรือหรือกับคู่มือถ้าคู่มือนี่อาจสิหดสิบนาที ถ้าวันวันเว้นวันนี่อาจสิยี่สิบนาทีจังซี่นะหดแต่ว่าให้เป็นสปริงเกอร์ ผู้ลางคนก็ ใส่ พี อี นะแต่ว่าให้สปริงเกอร์เป็นท่อแบบนี้สิดีกว่า มันยังบ่ลงทุนหลายเที่ย
ครับ
ตัวหนึ่งให้สมมุติว่าปลูกใหม่ๆให้ วางระบบน้ำเป็นสองหัวไว้ อย่าสิใส่หัวเดียวบ่คุ้ม หัวเดียวนี่ปีแรก ปีที่สองมันสิได้เพิ่มเป็นสองหัว คืออยู่นี่นี่ ทุเรียนปีที่สี่นี่ตั้งต้นสามหัวทั้งสี่หัวเลย
ครับ
เห็นบ่สี่ทุกมุมเลย
คือระบบน้ำนี่เราต้องรดให้รากทุเรียนนี่ต้องได้รับ
ทุกทุกหม่องนะ
ทั่วถึง
แม่นเพราะว่า
ครับ
มันสิอยู่ปลายพุ่มเนาะส่วนมากเขาสิเน้นปลายพุ่มอยู่แล้วเวลาหดนอกใส่ปุ๋ยเขาก็ ยกเว้นเขากับปลายพุ่มอยู่แล้วปลายส่งพุ่มมัน
ครับผม
ให้ปลายส่งบ่ให้อยู่นี่สิบ่ให้มันตีโค่นนะ การการให้น้ำนะเห็นบ่ สิบ่อยากให้มันตีต้น
บ่อยากให้น้ำไปหงอยู่ในโคนต้น
บ่บ่อยากให้มันตีต้นเวลามันเวียง
ครับ
เพราะว่า ตัวไหนยังสิได้แก้อยู่นั่นต้นนั้นมันตีถึงต้นสิได้ยับไป้อีก
โอ ครับผม
คือถ้ามันเวียงแรงไปตีต้นคู่มือคู่มือคู่มือมันสิต้นมันสิเปื่อยเป็นเชื้อราทุเรียนปีแรกบ่เป็นหยังดอกมันสิเริ่มเป็นปีที่สี่ที่ห้าที่หกไปเพราะว่าหดคู่มือเด้ น้ำมันสิซื่น กัดยานเป็นเชื้อรานะต้นเปื่อย
ต้นเปื่อยรากเน่าโคนเน่า
แม่นต่อไปมันก็สิต้นเปื่อยเป็นแผล เฮาก็สิได้แก้อีกหายาอีก
ครับผม
เฮาให้ต้นมันแห้งไว้ให้ดีนี่แบบนี้ละให้มันแห้งไว้
บัดนี้ป้าครับพ่อเดินชมนำนะครับนี่ครับ
อืมนี่นี่ถ้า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 แบบเบิ่งแบบนี้เดี๋ยวพอเบิ่ง
ครับพ่อ
ถ้าแบบนี้บ่ต้องตกใจ นี่เห็นบ่มันแตกๆนี่ ทุกคนก็สิเข้าใจว่าแนวอื่น นี่คือการขยายตัวของต้นมันมันใหญ่ขึ้น
ครับ
มันสิขยายออกแบบนี้ล่ะนี่แหละมันยากยากที่มันสิขยายตัว
อืม มันแตกคืบออก
เออมันสิมีแบบนึงถ้าบ่ขยายนี่ต้นเขียว เป็นเป็นเป็นคือล่านี่นั่นอันตรายนั่นคือการน้ำตีต้นถ้าต้นยากๆแบบนี้คือการขยายต้นมันสิยากออกใหญ่ไปเรื่อย
โอ้ ครับ
อืมคือการขยายของต้นของทุเรียน
บัดนี้เราปลูกทุเรียนนี่ปัญหาหลักๆของการปลูกทุเรียนนี่คือหยังครับพ่อ
ปัญหาหลักของการทุเรียนบ่ อันดับแรกน้ำปัจจัยหลักเลยน้ำความซุ่มให้ได้ กะ พวกแมลงกะมันก็มีทั่วไปล่ะแต่ว่าก็ใส่เป็น อินทรีย์เนี่ยสลับเคมีเนี่ยถ้าถ้ามัน ระบาดแห้งเขาก็ใส่เคมี ถ้ามันหน่อยลงมันก็สิใส่อินทรีย์สีดทางใบนะซอยกันพวกไตโคโลมาเนี่ย มันก็สิมีอีกตัวหนึ่ง ที่ยังเนาะบีฟาเวียอีหยังน่ะนะ
บิวเวอเรีย
บีวาเรียพอก็ใส่อยู่
ครับ
ตัวตัวนี้ก็สิราคา ถ้าผู้ว่าเข้าใจอาจสิว่าแพงมันก็สิแพงอยู่ มัน พอเคยสั่งมามันพันกว่าบาทมันสี่ถุงนะห้าถุงนะ มันน้อย มันบ่หลาย ใส่ได้ตัวนี้มันสิใส่สองวันถึงห้าวัน
ครั้งหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้มันสิดีอย่างหนึ่ง ใส่ มันสิบ่เป็น
โอเคแล้วครับพี่น้อง เนื่องจากการถ่ายทำมีปัญหาเรื่องไมค์แบตเบิดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดตามพ่อเสถียรแก้วพิทักษ์ผ่านช่องทาง YouTube ติดตามการปลูกทุเรียนได้เลยครับพี่น้อง